สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับโต้งปุ๊บปั๊บออนทัวร์นะครับห่างหายกันไปนานนะครับผมก็ไม่ได้ถ่ายคลิปถ่ายอะไรนะครับมีแต่ทอยอยแบบถ่ายกระจุกกระจิก ปัญหาของคือกล้องผมมันไม่ค่อยดีพอดีจะถ่ายปุ๊บมันก็แบบมันผมชาร์จแบตไว้แล้วอ่ะแล้วทีนี้แบตมันก็หมดนะครับไม่รู้ว่ามันเพราะอะไรนะก็เลยตอนนี้ส่งแบตเตอรี่ไปเคลมแล้วก็ส่งเครื่องไปเคลมกลับมาก็โอเคใช้งานได้แล้วนะครับก็มาถ่ายทำให้ เจ้าของรถหรือ เอฟ ซี ดูกันนะครับมามาดูคุณปู่ บี สอง นะครับว่าตอนนี้ทำไปถึงไหนกันแล้วไปดูครับ
I, I, I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna
พัมพัมพัม บี สอง อยู่นี่นี่เองนะจ๊ะนะจ๊ะว้า สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ บี สอง ก็เป็นสีแลมโบนะครับสีเทาแลมโบนะก็จะเป็นโทนเข้มหน่อยจะออกมันไม่ใช่เทาแลมโบเลยมันจะเป็นเทาออดี้นะครับจะออกออดี้ออกเข้มๆหน่อยนะครับก็ภายในทำใหม่ทั้งหมดเลยนะฮะนี่เห็นไหมครับขาวจั๊วขาวโบ๊ะทุกอย่างขาวโบ๊ะโอ๊ะโอ๊ะนะครับขาวๆอย่างนี้โอ้หนุ่มๆชอบ <laughs> นะฮะก็ไล่ทำนะครับนี่ป่าพงป่าผูอะไรทั้งหมดแล้วนะครับเก็บงงเก็บงานก็เดี๋ยวรอคิวนะครับรอคิวขึ้นลิฟต์นะครับเพราะตอนนี้ติดคุณปู่ บี สี่ อยู่นะครับ บี สี่ กำลังขึ้นอยู่นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปก็แล้วกันแล้วก็เดี๋ยวคันนี้ step ต่อไปนะ แดมนะครับ ช่วงระหว่างรอนี้ผมก็บ้างผมก็จะแดมนะครับแดม แดมทำนี้แล้วก็ ที่ไม่ได้ทงไปถ่ายก็พอดีติดถ่ายทำรถตัวเองด้วยนะครับทำถึงค่ำเลยก็ไม่มีเวลาถ่ายพอจะถ่ายปั๊บก็มันมืดแล้ว GoPro มันก็ไม่ได้เออเขาเรียกอะไรล่ะ มันถ่ายกลางคืนแพ้กลางคืนนะครับถ่ายไม่ชัดเนาะคันนี้ผมทำเป็นลงภายในเรียบร้อยหมดแล้วนะยังขายยังขายนะครับสามแสนแปดมาเอาไปเลยนะคันนี้ ที แปด ที เก้า นะคันนี้นะครับ ที แปด ดิอ่าอ่าประมาณนี้นะครับเครื่อง เค แซด นะ ก็คันนี้นะครับมีเจ้าของแล้วนะคันนี้มีเจ้าของแล้วพี่เขาอยู่ปากใต้นะครับอยู่ปากใต้นะอันนี้พี่ใจเย็นมากนะครับไม่ตามไม่อะไรเลยเดี๋ยวผมก็เร่งให้เต็มที่นะครับไล่ทำนะครับตามตามก็คือช่างว่างผมก็คันนี้จะเป็นช่างเฉพาะของเขาเลยนะครับมีช่างหนุ่มแล้วก็จะมี บี สาม ยังอยู่นู่นนะครับ บี สาม ก็เอ่อตอนนี้เดี๋ยวขึ้นหลังคาอยู่นะครับขึ้นหลังคาแล้วก็ช่าง คนทำผมจะเอาคนใหม่มาลงแล้วนะครับเพราะว่าคนคนช่างที่ทำเนี่ยมันขาดขาดละลาขาดขาดทำวันสองวันมันก็ขาดอย่างเงี้ยนะครับคัน บี สาม นะครับต้องขออภัยลูกค้าด้วยนะครับเจ้าของรถด้วยนะคัน บี สาม นะครับคันสีเขียวอ่ะนะครับทูโทนสีเขียวนะขาวเขียวนะครับก็อยู่แผนกสีอยู่ตอนนี้อยู่แผนกสีอยู่ประมาณ สองถึงสาม คัน แอล สามร้อย ก็รอสีนะครับตอนนี้รถหลักๆอยู่แผนกสีหมดเลยนะครับแล้วก็มีคุณย่าเขียวนะย่าเขียวก็กำลังตีป่าผุอยู่นะครับ มาคันนี้นะครับ toyota เหมือนกันนะ ที สี่ ที ห้า ที หก ที เจ็ด เนี่ยคือรอสีหมดเลยนะครับรอสีหมดเลยตอนนี้ช่างสีผมโอ้น้อยนะครับมีวิ่งกันอยู่สี่คนสี่คนทั้งงานประกันทั้งงานเงินสดนะครับก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับตอนนี้วิกฤตผมเลยนะครับมันมันเป็นความรับผิดชอบของผมเองนั่นแหละครับเนาะก็บอกกันตรงๆนะครับวิกฤตผมก็คือช่างสีไม่พอนั่นเองนะครับตอนนี้ step ต่อไปของคันนี้เดี๋ยวแดมนะครับแดม แดมพื้นนะอันนี้ขึ้นตีใหม่นะครับจริงๆแล้วมันจะมีขายนะจะมีขายเป็นชุดอย่างนี้เลยนะครับตัดตรงนี้ออกนะครับแต่จริงๆแล้วผมไม่อยากตัดนะครับเอาปะเฉพาะจุดเพราะว่าจุดอาร์คของเดิมตัวไหนมันยังดีอยู่ผมไม่อยากไปเลาะจุดอาร์คของเดิมเขาออกหมดนะครับเนาะก็ประมาณนี้ประมาณนี้เดี๋ยวแดมอะไรเสร็จครับก็พอดีช่วงระหว่างรอขึ้นลิฟต์คันนี้คันนี้เสร็จครับเอาคันนี้ขึ้นลิฟต์แล้วก็ลอยคัสซีขึ้นทำคัสซีใหม่ทั้งหมดเลยนะครับทำคัสซีใหม่ทั้งหมดนะ ประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวไล่เก็บภายในคันนี้ เดี๋ยวจะดูอีกทีนึงว่าคอนโซลหน้าจะเอาสีแต่สีนี้มันต้องสีครีมว่ะนะต้องสีครีมใช่ไหมภายในสีครีมนะครับภายในสีครีมเบาะก็ต้องสีครีมนะครับคันนี้เป็นประตูธรรมดาเป็นเน้นทำเดิมๆนะเดิมๆล้อก็จะมีออฟเซ็ตนิดนึงนะครับก็จะมีแอบ แอบเรโทรนิดหน่อยนะครับแอบเรโทรนิดหน่อยปะผุดามขึ้นลิฟต์ทั้งหมดแล้วคันนี้คือ step อยู่ที่อู่ผมจะไม่เหมือนที่อู่อื่นก็คือผมจะดามดามทำขึ้นลิฟต์ทั้งหมดเลยนะครับขึ้นลิฟต์เพราะว่าจุดอ่อนของรถพวกนี้ก็คือเวลาขึ้นลิฟต์เนี่ย บางทีแขนแขนลิฟต์มันไม่ถึงตัวคัสซีเพราะคัสซีมันอยู่ลึกนะครับเขาก็จะหนีบด้านข้าง body พอขึ้นปุ๊บมันบุบมันมันดีดขึ้นทั้งหมดเลยแล้วก็ทำให้ปิดประตูอะไรยุ่งยากหมดเลยมันดิ้นวงวงกบเลยนะครับทางวงกบเลยนี่ คันนี้ สวยงามคัสซีอยู่นี่ครับ นี่นะครับเดี๋ยวลอยแล้วก็เปลี่ยนลูกยงลูกยางหัวเก๋งทั้งหมดนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับอย่างปีหนึ่งไปก็คือเปลี่ยนหัวเก๋งแล้วบางบางคนเอ่อ เปิดฝาไปซื้อรถมาแล้วเปิดตรงเนี้ย แล้วมันติดฝาเครื่องเลยเนี่ยนะครับติดฝาเครื่องเลย ให้สังเกตนะครับบางบางบางที่เขาก็มักง่ายก็คือเว้าเลยนะครับเหมือนคันนี้คันนี้ก่อนมันก็เว้ามานะครับเขาปาดออกเลยนะครับปาดออกเลยทีเนี้ย ยางลมมันก็ความร้อนมันก็เข้าไงนะครับจริงๆแล้วมันเกิดจากตัว เอ่อยางหัวเก๋งสุดนะครับยางหัวเก๋งสุดก็คือหามาเสริมซะเอาไปเทียบนะครับมันไม่มีขาย ตรงรุ่นไม่มีแน่นอนนะครับยางหัวเก๋งตัวนี้นี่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  ตัวนี้นี่ตัวนี้ครับเห็นไหม เนี่ยตัวนี้เห็นไหมสุดเลยจริงๆแล้วมันต้องหนาขึ้นมามันต้องสูงกว่านี้ประมาณเกือบนิ้วอ่ะนะครับ นะมันสุดแล้วก็หาเสริมก็ได้นะครับเสริมใส่ก็ได้นะครับเสริมใส่น็อตทั่วไปน็อตเอาทั่วไปใส่ก็ได้ไม่มีปัญหานะ ก็ขอให้มันอยู่นะครับเสริมนิดนึงเราไม่ได้แบบเสริมเยอะนะครับเสริมเยอะในข้อเสียมันมีนะครับแต่นี้เอาเสริมให้มันสมดุลเท่าของเดิมนะครับเท่าของเดิมเอาไปเทียบดูเอาไปเทียบดูนะอันนี้ก็คือเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆคันนี้ ที สี่ ที สี่ ก็อยู่ระหว่าง run run เครื่องยนต์นะครับ run เครื่องยนต์วิ่งผมก็เอาไปวิ่งซื้อเอาลงซื้ออะไรอะไรต่างๆนะครับ run เครื่องยนต์ให้เช็คดูระบบความร้อนเพราะว่าคันนี้ทำฮอนเครื่องลงร้อนเรียบร้อยเสร็จหมดแล้วนะครับเสร็จหมดแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปแน่นอนนะครับเสร็จหมดแล้วระบบองระบบแอร์เสร็จหมดแล้วเรียบร้อยแอร์เย็นฉ่ำคันนี้นะครับสีลูกค้ายังไม่ทำเดี๋ยวไปทำเองลูกค้าบอกนะครับก็ไล่ให้ run เครื่อง run อะไรให้มันแบบวิ่งเสถียรความร้อนเสถียรนะครับตอนนี้ก็เท่ากับเสถียรแล้วแหละเหลือไปโอนนะครับเดี๋ยวแกส่งเอกสารมาเดี๋ยวผมไปโอนไปโอนรถนะครับประมาณนี้ นี่ คันนี้ บี สอง จะกลับมาสวยแน่นอนนะครับจากสภาพ ep แรกเห็นไหม ep สอง ep สาม เยินมากๆคันนี้เขาบอกว่าเยินกว่า บี หนึ่ง อีกนะครับคันนี้คือป่าผุเยอะกว่า บี หนึ่ง นะ บี หนึ่ง นะครับบอกกันตรงๆว่า แต่รถมันสวยอยู่นะรถ body สวยเครื่องมันได้แบบช่วงลงช่วงล่างคันที่ทำแล้วหรือทำเครื่องยนต์นะครับทำเครื่องยนต์เดี๋ยวรื้อเครื่องยนต์ลงมามาเช็คดูอีกทีหนึ่งเพราะว่า ต้องขับกลับปากใต้อะเอาง่ายๆคันนี้ต้องขับกลับปากใต้นะครับ อาจจะขับ ลงปากใต้ยิงยาวเลยอาจจะพักช่วงหัวงงหินอะไรเงี้ยต้องเพราะเพราะรถพวกนี้รถมันเก่านะครับต้องบอกอย่างนี้ไปเรื่อยๆไปเย็นๆมันถึงแน่นอนนะครับอย่าไปเค้นมันรถสมัยก่อนเนี่ยวิ่งร้อยก็ถือว่าเร็วแล้วนะครับแต่ผมจะพยายามให้มันอยู่ร้อยแช่ยาวๆร้อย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 สิบร้อยยี่เนี่ยให้มันได้นะครับเนาะแต่มันได้แน่นอนเพราะยางมันเล็กนะครับคันนี้วิ่งเบาๆเครื่องก็ไม่ทำงานไม่หนักนะครับเนาะ นี่ สวยงามอารมณ์อะไรกำลังทำอยู่นะครับพวกประตงประตูอะไรก็เดี๋ยวรอพ่นอีกทีหนึ่งนะคันนี้ ท่านใดสนใจนะครับอยากมีบัดดี้หรืออยากมีหัวจรวดอยากมีนิสสันเออร์แวนอยากมีนิมิซู แอล สามร้อยหรือเรดิก้าอะไรต่างๆผมจัดหาให้ได้นะครับจัดหาให้ได้ขอให้ติดต่อมานะครับศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สอง สอง เก้า เจ็ด สี่ สี่นะครับผมเนาะก็ ให้หารถให้แล้วก็บิวให้เลยก็ทำได้นะครับให้ได้หาให้ได้หรือท่านมีรถอยู่แล้วนะครับอยากให้ผมมาบิวให้ก็โทรมาสอบถามได้นะครับศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สอง สอง เก้า เจ็ด สี่ สี่ราคาบางท่านโทรมาถามว่าปลาผูเท่านี้เท่านี้เท่าไหร่แล้วก็จะบิวทำช่วงล่างอะไรแต่ผมบอกตรงๆนะครับว่ามันราคามันไม่นิ่งมันอยู่ที่สภาพรถคันละคันนั้นๆด้วยนะก็บอกคันนั้นๆนะครับบางทีอย่างที่ผมหามาเนี่ยมันอยู่จังหวะด้วยนะบางที ผมบอกว่าคันนี้อยู่ สามแสน สมมติทำ สามแสน แล้วคันต่อไปที่ให้ผมหาให้เนี่ยทำไมมันแพงกว่า สามแสน มันมันแล้วแต่จังหวะที่หารถได้จังตอนนั้นๆด้วยนะครับแล้วก็สภาพรถแต่ละคันมันไม่เหมือนกันนะก็บอกกันอย่างนี้นะครับว่าสมมุติว่ารถผมหาได้อยู่ หกหมื่น เจ็ดหมื่น แปดหมื่น หนึ่งแสน แสนเอ็ด แสนสอง ประมาณนี้แล้วต้องได้รถมาแล้วเนี่ยนะ ผมต้องทำอะไรบ้างนะครับผมก็จะรื้อตรวจสอบนะมีช่วงล่างหมดเท่านี้พี่เครื่องยนต์อยู่ประมาณนี้นะครับแล้วเครื่องยนต์มันต้องรื้อลงมายกเครื่องลงมาแล้วเปิดฝาเมื่อเปิดฝาสูบออกมาแล้วเนี่ยเช็คดูแหวนดูกระบอกสูบเนี่ยสิ่งที่เสียแน่ๆละประเก็นชุดใหญ่นะครับชุดใหญ่ก็ สองสามพัน สี่พัน แล้วแต่เกรดนะครับแต่ละเกรดแต่ผมจะเอาเกรดที่ดีที่สุดนะครับใส่ไปแล้วก็จะมีค่าแรงยกลงเครื่องเข้าไปเสียทิ้งอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทถึงจะรู้ว่าเครื่องยนต์ ต้องทำอะไรบ้างนะครับที่แบบชัดเจนจริงๆนะครับชัดเจนจริงๆนะก็ประมาณนี้ประมาณนี้ก็จริงๆแล้วนี่รถ น่าจะจบคันหนึ่งไม่เกิน สามแสน ถึง สามแสนห้าหมื่น อยู่ที่ของที่เราใส่เข้าไปคุณภาพของที่หาได้ว่าดีเกรดดีเกรดกลางอะไรอย่างเงี้ยนะก็ราคารวมรถแล้วรวมทำแล้วก็อยู่ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ไม่เกินนี้แน่นอนนะครับก็เท่ากับว่าเราเตรียมง่ายๆอย่างแพงเลย สามแสนห้าหมื่น เนี่ย สามแสนห้าหมื่น ได้รถใหม่ ได้รถน้องป้ายแดงนะครับรถถึงว่าจะเก่าแต่เก๋าอยู่เอาง่ายๆนะครับเก่าแต่เก๋าอยู่นะนะเอาก็ประมาณนี้นะครับเหมือนคันนี้คันนี้ก็จบ สองแสนกว่าบาทนะครับสองแสนกว่าบาทเท่าไหร่วะสองแสนนี่นะครับสองแสน สองแสนเศษๆนะครับสองแสนห้าหรือสองแสนนี่แหละผมตกลงกันไว้อยู่นะครับก็บิ้วใหม่ทั้งคันเหมือนกันนะครับทำใหม่ทั้งคันเน้นทำเดิมนะครับมันมันจะ safe กว่า บี หนึ่ง เพราะว่าเราไม่ได้เสริมตกแต่งอะไรไงแกเจ้าของรถทำเดิมๆครับคันนี้ทำเดิมๆนะก็ประมาณนี้นะท่านใดสนใจอยากให้หารถให้บิวให้ก็ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สอง สอง เก้า เจ็ด สี่ สี่ หรือมีรถอยู่แล้วอยากให้มาบิวให้ก็ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สอง สอง เก้า เจ็ด สี่ สี่ นะครับพร้อมจบทุกโปรเจกต์ไม่ว่าจะเป็นรถตู้รถกระบะนะครับหรืองานประกันต่างๆผมก็ซ่อมนะอย่างเงี้ยเขาก็มีชนมาอย่างเงี้ยผมก็ซ่อมนะครับซ่อมรับโดยเดิมเดิมเดิมทีแล้วอู่ผมเนี่ยเป็น ซ่อมงานประกันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าผมชอบผมชอบงานเกี่ยวกับ camping ไงผมเล่นตั้งแต่บิ๊กไบค์ camping ทั้งบิ๊กมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ตกปงตกปลา camping อะไรต่างๆเต็นท์พื้นเต็นท์หลังคาเต็นท์หลังคาผมก็เป็นตัวแทนขายนะเป็นตัวแทนขายของ Max X Equip นะครับท่านใดอยากได้เต็นท์หลังคาก็โทรมาสอบถามได้นะครับ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สอง สอง เก้า เจ็ด สี่ สี่ นะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาอัปเดตนะครับอัปเดตนี่นี่เห็นไหมสวยงามสวยงาม อ๋อคุณปู บี สอง นะใกล้เสร็จแล้วนะครับ หนาวนี้น่าจะเสร็จอยู่ประมาณสองถึงสามถึงสี่คันนะครับถึงสี่คันส่งมอบสี่คันสี่ถึงห้าคันด้วยซ้ำเพราะคันนี้ก็ส่งมอบได้นะครับเพราะว่าคันนี้ไม่ได้ทำสีทำช่วงล่างเสร็จแล้วเครื่องยนต์เสร็จแล้วนะครับเหลือ run แค่นั้น run-in run อะไรต่างๆแล้วก็ไปโอนให้ลูกค้าเราเอกสารกับลูกค้าไปโอนโอนให้ลูกค้าแล้วก็แจ้งเปลี่ยนประเภทประเภทอะไรเรียบร้อยก็ลูกค้ามารับกลับไปได้นะครับเนาะก็ประมาณ สองสาม เดือนนี้ประมาณห้าคันได้นะครับที่จะส่งมอบนะครับ นี่ มันก็จะ เลื่อนเริ่มออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับอย่างอย่างอย่างตอนนี้บัดดี้ก็ออกมาละสองคันเดี๋ยวสักหน่อยก็จะ บี สาม บี สาม อีกคันหนึ่งนะครับ บี สาม อีกคันหนึ่งแล้วก็ ที หก มั้ง ที หก อีกคันหนึ่งนะครับนะ ก็เริ่มออกมาเรื่อยๆนะครับออกมาเรื่อยๆประมาณนี้นะครับท่านใดสงสัยนะและท่านถามนะครับเรื่องสีทำสีภายนอกผมเอาด้วย ห้าหมื่น นะครับ ห้าหมื่น นะ ห้าหมื่น ก็คือ ปรับผูภายนอกนะครับสีภายนอกภายนอกได้ยังไงก็อย่างเนี้ยสีตรงรถที่เห็นสีเทาแลมโบเนี่ยก็คือภายนอก นะครับทำถึงแค่นี้นะครับถึงแค่นี้ที่เป็นสีเทาแลมโบนะครับ ประตูผมถอดออกประตูผมถอดออกทำให้นอกในให้นะครับแต่ภายในไม่ได้ทำนะครับภายในไม่ได้ทำนะภายในไม่ได้ทำค่าแบบ full set ก็คือปะผูภายในภายนอกภายในอย่างเงี้ยเหมือนคันเนี้ย รื้อออกทั้งหมดนะครับแล้วก็ประกอบเข้าไปพ่นสีทำสีอะไรใหม่ปะผูทำสีอะไรใหม่ หนึ่งแสนบาทนะครับหนึ่งแสนบาทพ่นคัสซีเหมือนคันนี้นี่นี่เห็นไหมครับ ดำปึ๊ดทุกอย่างดูเงาดูวุบวับเหมือน บี สี่ นะครับ บี สี่ นี่เห็นไหม กิฟกิฟ เนี่ยเนี่ยเอาไปชาแวบชาแวบให้ดูแล้วคอนโซลก็ สีดงสีแดงคอนโซลเลือกสีได้นะครับเลือกสีได้นะคอนโซลผมทำให้เพราะยังไงมันก็ต้องรื้ออยู่แล้ว คอนโซลผมบิ้วให้ผมพ่นสีให้เลือกสีได้นะครับคันนี้คันนี้ลูกค้าบอกให้ผมเลือกเองเขาแรกว่าจะเอาสีครีมผมว่า เอา custom ดีกว่าแดง custom ดีกว่านะ เดี๋ยวจะแปลกแหวกแนวไปเลยนะครับแปลกแหวกแนวเพราะว่ามันมีอยู่มันมีรุ่นมันมีรุ่นที่เป็น custom อยู่ของของเอลนะครับของเอลคันนี้เป็นประตูธรรมดามือหมุนธรรมดานะแต่คันคัน บี สี่ จะเป็นประตูไฟฟ้าไม่มีโชว์ขาอ่อนนะครับ นะประมาณนี้ อ่ะคร่าวๆก็แล้วกันนะครับ นี่นะนี่นะ ประมาณนี้นะจ๊ะอ่ะอย่าลืมนะครับผมมีอะไรมาเสนออีกอย่างหนึ่งนะ ผมมีของมาเสนอนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าคืออะไรกันนะครับกำลังอยู่ช่วงทดสอบนั่นเองไปดูกันครับ ครับผมก็ก็คือนี่นะครับนี่ ปั๊บไอ้จับปุ๊บปั๊บนะครับทำก๋วยจั๊บนะก๋วยจั๊บสำหรับคนอุบลนะครับอุบลต้องรู้ว่าขึ้นชื่อก็คือก๋วยจั๊บและหมูยอใช่ไหมก๋วยจั๊บยวนอะไรต่างๆนะครับก็นี่ผมกำลังทำนะครับเป็นตัว demo นะทดลองนะครับทดลองอยู่ก็เป็นรสชาติแบบ ต้มน้ำเดือดนะครับต้มน้ำเดือดก็คือว่าตวงน้ำหนึ่งหนึ่งถ้วยถ้วยถ้วยอ่าเหมือนถ้วยมาม่าพอดีพอดีนะครับ ก็จะนัวพอดีเลยแล้วก็เส้นเนี่ยล้างล้างน้ำก่อนน้ำหนึ่งแล้วก็เอาไปต้มน้ำเดือดนะครับแปดนาทีนะแปดนาทีนะครับจับปุ๊บปั๊บนะครับจับปุ๊บปั๊บแดกได้ทั่วโลกนะครับ <laughs> คอนเซปต์นะครับคอนเซปต์อีกอย่างหนึ่งนะครับพี่แสบช่องนายแสบบอกมานะครับกินน้อยขี้น้อยนะครับกินมากขี้แตกนะครับ <laughs> นะครับอันนี้ล้อเล่นนะครับเป็นเป็นคอนเซปต์กันนะครับคอนเซปต์ก็คือเป็นคอนเซปต์อ่าตอนนี้ผมขายยังไม่มีฉลากนะยังไม่มีฉลากก็คือเป็นตัว demo อยู่นะครับก็ท่านใดอยาก สนใจอยากทดสอบทดลองได้นะครับก็คือตอนนี้โปรโมชั่นนะครับสี่ห่อร้อยนะครับสี่ห่อร้อยนะ รวมค่าขนส่งให้เรียบร้อยนะครับรวมค่าขนส่งให้เรียบร้อยนะครับสี่ห่อร้อยท่านใดสนใจก็ โทรมาสอบถามได้นะครับศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สอง สอง เก้า เจ็ด สี่ สี่โทรสั่งได้เลยนะแล้วก็ทางไลน์ทางไลน์นะครับได้หมดเลยนะครับหรือโทรถามทาง ถ้าเป็นจับปุ๊บปั๊บเนี่ยทางภรรยาผมดีกว่านะครับเขาจะโอเคจะเร็วกว่านะเพราะว่าตัวนี้ ทำไมผมทำจับปุ๊บปั๊บนะครับผมมองอย่างนี้นะเวลาเราไปแคมปิ้งเนี่ยอ่ะเดี๋ยวนั่งคุยกันเลยนะครับนั่งใน B บี สอง นี่แหละนะครับในรถนี่แหละนะ เพราะว่า หนึ่งนะครับเดี๋ยวตั้งก่อนตั้งก่อนนี่นะครับก็คือว่าไอตัวเครื่องปรุงเดี๋ยวคุยเรื่องเครื่องปรุงก่อนเนาะเครื่องปรุงก็คือว่าผมทำเป็น กลางๆมานะครับถ้าใส่น้ำเยอะก็จะจืดๆหน่อยก็ต้องปรุงนะต้องปรุงก็คือมันแล้วแต่ปากคนมันไม่เหมือนกันเนาะผมก็เลยบอกว่า ให้ให้โรงงานผลิตนะเขาบอกว่าทำเป็นกลางๆมานะครับผมก็ทดสอบแล้วก็ถ้าใส่น้ำเยอะก็จะออกจืดหน่อยก็ ใส่น้ำปลาบ้างใส่ผงชูรสบ้างก็แล้วแต่แล้วแต่ความชอบนะครับก็จะมี กระเทียมเจียวนะครับมีกระเทียมเจียวให้แล้วก็มีพริกพริกเผานะครับพริกเผานะก็ประมาณนี้นะครับสิ่งที่นอกเหนือจากตัวนี้ก็คือรบกวนนะครับท่านใดที่ซื้อไปมีหอมสักหน่อยซอยนิดๆนะครับหอมต้นหอมนะซอยใส่มีหมูบดสักตัวสักนิดหน่อยนะครับใส่เข้าไปนะครับหมูยออย่างเงี้ยซอยยิกๆเดี๋ยวหมูยอเนี่ยผมกำลัง กำลังหาเจ้าทำอยู่นะครับเจ้าทำเป็นหมูยออบแห้งอะไรเงี้ยเวลาเราลวกใส่กับตัวเนี้ยต้มใส่กับตัวนี้ให้มันพองออกมาเป็นหมูยอแต่ว่ารสชาติมันก็ไม่เหมือนหมูยอสดเนาะก็ ค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับหรือจะให้สั่งให้ก็เดี๋ยวผมไปออเดอร์มาให้นะครับออเดอร์มาให้ก็รวมส่งอะไรต่างๆค่อยว่ากันนะ ตัวนี้นะครับสี่ห่อร้อยนะครับสี่ห่อร้อยนะสี่ห่อร้อยช่วงโปรโมชั่นนะครับยังไม่ได้ขึ้นฉลากนะครับฉลากเนี่ยผมกำลังออกแบบอยู่นะกำลังออกแบบอยู่แล้วก็เอ่อ ขอทำอย.นะครับทำอย.มีอย.นะมีอย.นะครับแจกได้ทั่วโลกนะครับทำไมผมทำตัวจับปุ๊บปั๊บเนี่ยครับเพราะว่า หนึ่ง เวลาเราไปแคมปิ้งเนี่ยทุกอย่างอยากทำให้มันง่ายๆใช่ไหมครับก็คือเวลาเราไปกินเนี่ยอย่าหิวข้าว บางทีตอนคือเราทำกับข้าวชุดใหญ่ไปแล้วเนี่ยเราดึกๆมาเราหิวเนี่ยแล้วก็แค่ต้มน้ำนะครับต้มน้ำแล้วก็ตัวเส้นเนี่ยล้างน้ำเปล่าสักน้ำหนึ่งนะครับ ล้างจ้วบออกให้ให้ให้แป้งมันออกไปสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ค่อยมาต้มประมาณแปดนาทีน้ำเดือดแปดนาทีนะครับมันก็จะเส้นเส้นก็จะพอดีพองามนะครับให้สังเกตว่าเส้นมันจะออกใสๆหน่อยนะครับอย่าให้มัน ใสมากมันจะอืดแล้วมันจะไม่เหนียวมันจะไม่ค่อยอร่อยนะครับก็ให้มันพอดีพองามนะตัวนี้มันก็จะมี texture ของมันหน่อยนะครับตัวจับปุ๊บปั๊บนะครับ ผมไปชอบเที่ยวเนี่ยผมก็ต้องหาอะไรง่ายๆส่วนมากคนก็จะกินมาม่าครับมาม่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับทำเหมือนกันกับมาม่านั่นแหละก็แค่ต้มน้ำเดือดนะครับใส่เข้าไปนะน้ำก็ถ้วยนึงอ่ะถ้วยน้ำถ้วยน้ำซุปอ่ะนะครับถ้วยนึงแค่นั้นเองแล้วก็ต้มน้ำก่อน ต้มน้ำก่อนนะครับต้มน้ำให้เดือดเดือดแล้วก็ค่อยเอาเส้นเข้าไปนะไม่ใช่ ช่วงต้มน้ำแล้วก็เอาเอาเส้นเข้าไปเนี่ย มันไม่ได้นะครับก็คือรอให้มันเดือดก่อนแล้วก็นะเอาเอาเส้นทิ้งเข้าไปนะครับทิ้งเข้าไปแล้วก็สักประมาณ ห้าถึงแปดนาทีเนี่ยก็ดูดูดูคนคนเรื่อยๆนะครับคนเรื่อยๆคนให้เส้นมันวิ่งอยู่ตลอดเวลาอย่าอย่าแช่นะครับเพราะแช่แล้วมันจะติดกระทะนะติดกระทะก็ประมาณ ห้าถึงแปด นาทีก็ดูว่าเส้นมันใสไหมถ้าใสปุ๊บก็เอาขึ้นมาได้แล้วก็ก่อนจะเอาขึ้นมาเนี่ยก็เทเครื่องปรุงเข้าไปก่อนสักแป๊บหนึ่งแล้วก็คนคนให้มันทั่วกันนะครับน้ำเครื่องปรุงเนี่ยมันจะได้ซึมเข้าไปในเนื้อเส้นนะครับเวลาเรากินมันจะได้ ดูอร่อยนะครับจะได้มีรสชาติผ่านนี้มาด้วยนะครับเนาะก็ประมาณนี้ประมาณนี้สี่ห่อร้อยสี่ห่อร้อยสั่งได้นะครับนะครับรวมส่งนะช่วงโปรโมชั่นนะครับหลังจากที่ ผมทำแพ็กเกจที่มันสวยงามแล้วนะครับออกบงออกแบบแพ็กกงแพ็กเกจแล้วเนี่ยจะตั้งขายอยู่ประมาณสามห่อร้อยนะครับสามห่อร้อยนะแล้วก็รับสมัครตัวแทนจำหน่ายด้วยนะยังไงท่านท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับเดี๋ยวมีการตลาดต่างๆผมกำลังจะทำเพจนะครับทำเพจ ปุ๊บปั๊บช็อปนะครับปุ๊บปั๊บช็อปเดี๋ยวจะประกาศในคลิปต่อๆไปก็แล้วกันนะครับกำลังทำอยู่แล้วก็เบอร์โทรติดต่อจะเป็นทางภรรยาเป็นคนจัดการเพราะว่าส่วนมากผมอยู่หน้างานผมทำงานเนี่ยมันไม่ค่อยมีเวลาที่มาตอบอะไรต่างๆนะครับเน้นโทรก่อนนะตอนนี้โทรมาก่อนโทรมาสั่งได้นะครับเนาะแล้วก็เรื่องจับปุ๊บปั๊บจบไปแล้วนะครับเรื่องรถตู้เหมือนกันนะครับท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สอง สอง เก้า เจ็ด สี่ สี่ โอ้พูดไม่ได้หายใจเลยนะครับมันอยากขายงานตลาดนัดเลย <laughs> นะครับตอนนี้ก็มาแล้วนะจับปุ๊บปั๊บนะครับ หิวเมื่อไหร่ก็นึกถึงนะครับจับปุ๊บปั๊บนะครับกินน้อยขี้น้อยกินมากขี้แตกนะครับ <laughs> คอนเซปต์ผมนะครับนะก็รอเล่นกันนะครับกินอร่อยแน่นอนนะครับอร่อยแน่นอนนะก็ประมาณนี้นะครับยังไงคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย